ไปดูเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ โดยบริษัท Nutrition Export จำกัดได้รับอนุญาตใช้สิทธิผลงานทรัพย์สินทางปัญญาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคาร์โบไฮเดรตสำหรับผู้ป่วยก่อนผ่าตัดจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ บริษัท Nutrition Export จำกัดได้รับอนุญาตให้ใช้สิทธิในผลงานทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคาร์โบไฮเดรตสำหรับผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดจากทีมคณาจารย์นักวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านโภชนาบำบัดที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเตรียมร่างกายของผู้ป่วยก่อนเข้ารับการผ่าตัดโดยช่วยลดภาลดภาวะแทรกซ้อนเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายและฟื้นตัวได้เร็วขึ้นภายหลังการผ่าตัดครับ
ซึ่งผลงานดังกล่าวนะคะเป็นผลงานวิจัยร่วมกันของคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขาได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชายธงชูเรืองสุขรองศาสตราจารย์นายแพทย์อนุกูลแก้วบริสุทธิ์กุลผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อธิษฐานรัตนบุรีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงชรีนะคะณัชนัทรีนะคะกิจสิริพันธ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรนิชาสุนทรโลหะนกูลจากคณะแพทยศาสตร์และรองศาสตราจารย์ดรภานุพงศ์พุทธรักษ์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะมีการพัฒนาในรูปแบบเครื่องดื่มคาร์โบไฮเดรตเสริมขิงซึ่งออกแบบให้สอดคล้องกับแนวทางในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลังผ่าตัดโดยมีองค์ประกอบหลักคือสารสกัดจากขิงที่มีคุณสมบัติทางชีวภาพช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนและการอักเสบพร้อมให้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเสริมด้วยสารให้ความหวานและเกลือแร่ในปริมาณเหมาะสมเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นนะคะได้รับพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนายภูวิทย์เอี้ยวสิโปกรรมการผู้จัดการบริษัท Nutrition Expert จำกัดเปิดเผยว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะเป็น Medical Nutrition Drink สำหรับใช้ในโรงพยาบาลหรือในผู้ป่วยที่ต้องการเตรียมร่างกายก่อนการผ่าตัดโดยมีจุดเด่นคือใช้วัตถุดิบธรรมชาติของไทยนะคะบริษัท Nutrition Expert จำกัดก็ได้มีการนำผลงานนวัตกรรมดังกล่าวมาพัฒนาสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ภายใต้มาตรการผลิตที่ได้รับการรับรองจาก จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ อย. เพื่อให้มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยคุณภาพและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ในระดับสากลมาตรฐานนะคะในทุกขั้นตอนค่ะ
โดยผ่านการสนับสนุนจากศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาและถ่ายทอดเทคโนโลยีและอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ทำให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่ระดับ Pilot Scale นะครับเพื่อรองรับการผลิตเชิงพาณิชย์ในอนาคตการอนุญาตใช้สิทธิในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของความร่วมมือระหว่างภาควิชาการและภาคเอกชนในการต่อยอดองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสู่ผลิตภัณฑ์เชิงสุขภาพที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมตอกย้ำบทบาทของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการเป็นแหล่งสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนครับ
ครับก็บริษัท Nutrition Expert นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวผงชงดื่มคาร์โบไฮเดรตสำหรับช่วยฟื้นตัวหลังการผ่าตัดนะครับก็เกิดจากเรานะครับเห็น pain point ในโรงพยาบาลครับก็เห็นว่าผู้ป่วยนะครับที่ก่อนการผ่าตัดนะครับจะต้องงดน้ำงดอาหารทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินต่างๆทำให้ร่างกายฟื้นตัวช้าขึ้นนะครับเราก็เลยไปคุยกับงานวิจัยครับกับนักวิจัย ซึ่งก็จะมีงานวิจัยออกมาอยู่แล้วว่า การดื่มเครื่องดื่มตัวคาร์โบไฮเดรตตัวนี้ครับทำให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นหลังการผ่าตัด ก็เลยเป็นที่มาครับว่าร่วมวิจัยร่วมหาสารสำคัญต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วขึ้นครับก็เริ่มมาวิจัยมาก็ตั้งแต่ตัวทำ clinical trial ครับจนปัจจุบันเนี่ยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สามารถวางจำหน่ายในโรงพยาบาล แล้วก็เกิดการใช้จริงในโรงพยาบาลได้แล้วครับก็ตั้งแต่เปิดตัวมาเกือบเกือบปีครับก็ประมาณ ต้นเดือนต้นปีที่ผ่านมาเราก็มียอดการสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับสร้างการรับรู้ได้มากขึ้นเรื่อยๆครับตัว main หลักตัว ingredient หลักจะเป็นตัวคาร์โบไฮเดรตครับตัวเป็น complex คาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็จะมีสารสำคัญคือสารสกัดจากขิงครับตัว six gingerol ซึ่งตัวนี้แหละครับเป็นงานวิจัยตัวสำคัญที่เราทดสอบแล้วว่าทำให้ผู้ป่วยครับ ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนครับลดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมไอ้ตัวนี้คือเป็นรูปแบบของตัวผงชงดื่มนะครับก็ละลายในน้ำอุ่นครับดื่มก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงครับทำให้ผู้ป่วยเมื่อผ่าตัดเสร็จออกมาแล้วครับจะฟื้นตัวเร็วขึ้นกลับบ้านเร็วขึ้นแล้วก็ลด side effect ไม่ว่าจะเป็นการคลื่นไส้อาเจียนได้ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเรามีความภาคภูมิใจครับที่สามารถนำงานวิจัยมาใช้งานจริงได้ในโรงพยาบาลครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงโภชนาการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ครับแล้วก็มีส่วนสนับสนุนการผลักดันงานวิจัยไทยให้เกิดประโยชน์จริงใช้งานจริงได้ครับ ส่งเสริมตัวสารสกัดครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากบัวบกหรือใดๆที่มาเป็นสารเติมฤทธิ์ที่มีวัตถุประสงค์เพิ่มเติมมากขึ้นครับแล้วก็สนับสนุนการ ปลูกพืชสมุนไพรไทยให้เติบโตยิ่งขึ้นครับจริงๆตัวอุทยานวิทย์นะครับเป็นเหมือนกับ one stop service ครับมีทุกอย่างให้เราเข้ามาสามารถปรึกษาได้ครับตั้งแต่เรามีโจทย์ปัญหาเข้ามาก็เข้ามาหา อุทยานวิทย์ได้เลยก็จะมี connection ทางฝั่งงานวิจัยหรือว่าศูนย์ทดสอบต่างๆครับหรืออยากจะมา ดูงานวิจัยที่เราสนใจก็สามารถมาเลือกได้เลยเพราะจะมีงานวิจัยที่ วิจัยเสร็จแล้วมีสิทธิบัตรอยู่แล้วสามารถเลือกมามามาทดสอบตลาดได้เลยครับตอนนี้ในภาคใต้ก็จะมีโรงพยาบาลมอเป็นหลักครับซึ่งเป็นงานวิจัยหลักของเราด้วยนะครับแล้วก็จะมีโรงงานหาดใหญ่โรงงานสงขลาแล้วก็โรงงานเอกชนต่างๆถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ตอนนี้ก็ขยายไปสู่ราชบุรีขอนแก่นกรุงเทพเชียงใหม่ครับ ครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวงานนวัตกรรมพอเป็นนวัตกรรมเป็นสิ่งใหม่เราก็ต้องเกิดการ educate ตลาดก่อนเพื่อให้ คุณหมอเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ครับตอนนี้ ก็หนึ่งก็คือหนึ่งมันมี paper support อยู่แล้วอย่างที่บอกพอเรามีอนุสิทธิบัตรปุ๊บเรามีข้อมูล support อยู่แล้วทำให้อาจารย์เนี่ยเปิดใจมากขึ้นกล้าที่จะทดลองใช้ครับ